สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธี เอาก๊อกที่มันขาดครับผนังออกครับเพราะว่าลูกค้าเขา เปลี่ยนเองครับ พอเปลี่ยนเองเขาขันแรงเกินไปทำให้มันขาด พอมันขาดเสร็จปุ๊บมันก็จะคาอยู่ในผนังแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วต้องเรียกช่างเพราะว่า อาการแบบนี้ คนธรรมดาทั่วไปอาจจะทำยากหน่อยครับต้องช่างครับเพราะมี อุปกรณ์ช่างครบ ทุกอย่างครับ จะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมได้เลยครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเข้าที่มารับชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามฝากกดติดตามให้กับทีมงานช่างเล็กนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับไปดูกันครับว่าทำยังไงครับ นี่เลยครับอาการแบบนี้ครับอันนี้คือท่อมันขาดครับผนังช่างเล็กเอากระดาษทิชชู่อุดไว้ครับเพราะว่าเวลาเจาะปูนกันขี้ปูนมันลงไปในท่อครับนี่ครับ ก็ต้องเจาะ พอพื้นที่การทำงานให้มันสะดวกสบายแล้วก็ หลังจากเสร็จงานแล้วค่อยทำปูนใหม่ครับ ไม่ยากครับสำหรับงานนี้งานเก็บเล็กๆน้อยๆแบบนี้ช่างเล็กถนัดมากเลยครับ อยู่ที่ว่า มันแผลไม่ใหญ่ครับแผลเล็กเราทำง่ายทำได้ อันนี้ก็จะเป็นปูน ผนังนะครับท่านผู้ชม บนห้องชั้น2ตรงระเบียง นี่ครับจะมีท่อฝังขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะเจาะไปตามท่อไปเรื่อย ก็เชิญชมไปเรื่อยๆครับภาพอาจจะ บรรยายได้ดีกว่าช่างเล็กครับเพราะว่าพูดไม่ค่อยเก่งครับผมไปดูไปเรื่อยๆครับผม มาครับมาดูกัน นี่ มันขาดคาผนังเลย วันนี้เราจึงจะมาแก้ไขให้ลูกค้าครับนี่มันกรอบ มันกรอบแล้วมันก็แตกไปเลย เราจะเปลี่ยนเป็นทองเหลืองให้ แบบนี้ ใช้ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ เป็นการแก้ไขท่อที่ขาดคาผนังนะครับก๊อกน้ำขาดคาผนัง มาครับมาดูกันต่อเลย หลังจากที่เราเจาะได้ที่เราก็ตัดเลย นี่ เห็นไหม ตัวนี้เราไม่ใช้แล้วท่านผู้ชมเราจะเปลี่ยนเป็นก๊อกแบบใหม่ ใช้แบบนี้ แล้วก็ขูดออกหน่อยนึง ขี้เลื่อย ขูดขี้เลื่อยออกหน่อยนึง แล้วก็พันเทป แล้วก็ใส่ข้องอทองเหลืองเข้าไป นี่เลย แจคันสักหน่อย เพราะน้ำที่นี่แรงมาก ปิดปั๊มส่งมา นี่ แล้วก็ทากาวเลย ทากาวเข้าไปเยอะๆ อย่าให้รั่วนะท่านผู้ชม ถ้ามันรั่วแล้วจะเสียเวลาแก้ นี่เลย เสร็จสรรพ สำหรับวิธีการแก้ไข ก๊อกน้ำขาดคาผนัง สำหรับบ้านลูกค้าครับ ลูกค้าทำเองครับ แต่ทีนี้เขาเวลาเขาขันเขา มันขอบครับ มันก็เลยขาด นี่ครับ สำเร็จเสร็จงานครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำปูนครับ ทีเดียวเรียบร้อยเลยครับ เรียกช่างมาคนเดียวเสร็จทั้งประปาเสร็จทั้งปูนครับ ไม่ต้องเรียกหลายช่างครับ